สวัสดีค่ะพี่ตอง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ติ๊บแล้วก็สวัสดีมากมายครับทุกคนครับ
อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายของปีนี้กันแล้ว
อืมก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ
ค่ะ ก็เวลาผ่านไปเร็วมากนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเตรียมตัวเที่ยวกันแล้ว
ครับผม
นะคะ อี พี นี้ตอนแรกตั้งใจเลยว่าจะคุยต่อกันเรื่องของ DISC กับในเรื่องของการขาย
ฮะ
อ่า พอมาประจวบเหมาะกับช่วงสิ้นปีนะคะ เชื่อว่าหลายบริษัทหลายทีมขายน่าจะปิดยอดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืมก็ใจก็อยู่นู่นแล้วเที่ยวญี่ปุ่น
อ่าฮะ <laughs>
ใช่ไหมฮะ ถึงยอดก็ได้ไปเที่ยวกันแล้วนะฮะ
ใช่ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนที่ปิดยอดได้นะคะ
ครับผม
ปีนี้ไม่ง่ายนะ แต่ก็เห็นหลายๆทีมหลายๆบริษัทก็ยังคงปิดกันได้ อ่ะ ปรบมือให้นะคะ ใครปิดไม่ได้ไม่ถึงขาดอะไรไป Fighting ปีหน้าว่ากันใหม่นะคะ คราวนี้ DISC กับเรื่องงานขายเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะ หลายๆทีมขายในหลายๆบริษัทติ๊บเชื่อว่าคงได้เคยมีการฝึกอบรมหรือไปเข้าคอร์สการเรียนทักษะการขายแล้วมีการพูดถึงประเภทของลูกค้า
ครับผม
อ่า ลูกค้าสี่แบบ การเข้าหาลูกค้าสี่สไตล์ที่ไม่เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือหลักการ DISC เลย
อ๋อฮะก่อนหน้านี้เราพูดเรื่องหัวหน้าใช่ไหมครับคราวนี้มาเป็นลูกค้าละ
ใช่ ใช่ วันนี้เปลี่ยนบทบาทกันมาเป็นลูกค้ากับพนักงานขายอ่า
ครับผม
ถามพี่ตองก่อนเลยว่าเวลาพี่ตองซื้อของอ่ะ
ครับ
พี่ตองมีพฤติกรรมในการซื้อของยังไง เวลาตัดสินใจซื้อเป็นยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ก็ เอ่อเดินวนหลายๆรอบอะฮะไม่ เป็นคนที่แบบตัดสินใจช้าฮะ
อืม
อาจจะแบบ ไปดูก่อนหนึ่งรอบ กลับมาตัดสินใจหนึ่งรอบ เดินไปเกือบซื้อหนึ่งรอบ แล้วก็กลับมาตัดสินใจอีกหนึ่งรอบ
อืม อืม
แล้วก็ ซื้อหรือไม่ซื้ออีกหนึ่งรอบ
<laughs> แล้วส่วนใหญ่ซื้อหรือไม่ซื้อตอนนั้น
ไม่ค่อยซื้อนะฮะ
อ้าว
เป็นคนไม่ค่อยชอบไม่ค่อยซื้ออะไรด้วยเออแต่ว่าถ้าถ้าจะซื้อเนี่ยก็ ก็จะซื้อเลยก็จะซื้อแบบเออก็จะซื้อเยอะเลย
อืม อืม
<laughs> แต่ว่าต้องตัดสินใจนาน
ต้องตัดสินใจนานนะคะ
ครับเพราะว่าด้วยความเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบซื้ออะไรบ่อยๆถ้าซื้อก็จะแบบ
อ่าฮะ
ซื้อเยอะๆซื้อทีเดียว
อ่าฮะ
อ่าฮะ
นะคะ ความลังเลหรือการตัดสินใจช้าเนี่ยมันก็อาจจะอธิบายได้ด้วยพฤติกรรม
ครับ
DISC ของพี่ตอง
ไทเอสฮะ
อ่า ใครที่ฟัง อี พี ที่ผ่านมา อ่า ก็พี่ตองก็บอกออกไปแล้วว่าพี่ตองเป็น Type S
ครับ
นะคะ นั่นก็คือพี่ตองก็จะ คิดก่อน
ฮะ
อ่า จะไม่ได้ตัดสินใจแบบรวดเร็วนะคะก็จะมีการคิดก่อนนะ
ครับ
แล้วก็ อ่า จะมีการเวลาตัดสินใจก็จะแบบ อ่ คิดในเรื่องของมันจะกระทบอะไรกระทบคนนั้นคนนี้หรือว่ามันจะไปทำให้ใครไม่สะดวกไม่สบายใจหรือจะกระทบคุณค่าหรือว่าสิ่งที่ตัวเองยึดถืออะไรหรือเปล่า
อืม ก็เซลล์เพลียปกติเซลล์เซลล์คุยกับผมก็จะเพลียเพลียนิดนึง
เซลเพีย <chuckles> อ่าฮะ
นะครับแต่ว่าถ้าใครดิวได้ก็ก็จะแบบดิวคนกับคนนั้นคนเดียวเป็นส่วนใหญ่
อ่าแล้วส่วนใหญ่เวลาซื้อหรือตัดสินใจซื้อกับพนักงานขายคนใดคนหนึ่งพนักงานขายคนนั้นเขาทำยังไงพี่ตองถึงแบบโอ้โหถูกจริตแล้วก็แบบซื้อซื้อได้เลยกับคนคนนี้
ก็ทำให้ความกังวลใจเราลดลงฮะ
อ่าลดความกังวลใจอ่าฮะ
ฮะ อ่าเราไม่ค่อยคือข้อดีเรารู้อยู่แล้วครับ
อืม
อืมเราศึกษามาแล้วข้อดีนี่ไม่ต้องการที่รู้การที่ติดต่อไปคือเห็นข้อดีแล้ว
อืม
แต่ว่าข้อเสียคือสิ่งที่เราอยากรู้ซึ่งปกติไม่ค่อยได้รู้
อืม
<laughs> มีแต่คนแบบให้ซื้อไปก่อนแล้วค่อยรู้
อืม
นะครับก็ถ้าเกิดมีใครที่แบบสามารถบอกข้อเสียหรือความกังวลใจอะไรใดๆหรือสามารถอธิบายเราได้ตั้งแต่แรกเราก็จะแฮปปี้
อืม อ่าฮะ
ครับ
ถ้าใครจับ keyword ของพี่ตองได้พี่ตองมีความเรื่องของความกังวลใจ
ฮะ
เนาะงั้นก็เป็นเรื่องของแบบใจมีเรื่องของแบบสิ่งที่มันจะต้องมาแบบเข้าใจ personal ของพี่ตองนิดนึงว่าเอ้ย
ครับ
ตัวพี่ตองมีความกังวลใจที่ต้องได้รับการแก้ไขก่อนถึงที่จะมั่นใจแล้วก็ตัดสินใจซื้อ
อืม ครับใครเร่งรัดเร่งรัดนี่มาคุยกับผมนี่ผมตัดทิ้งหมดนะ
อ่านะคะตัดหัวทิ้งเลย
อืม ครับ <laughs> ไม่ซื้ออะฮะไม่รู้สึกแบบไม่สบายใจที่จะคุยก็ไม่ซื้อ
<laughs> อ่าฮะ เชื่อว่าเซลล์ทั้งหลายไม่ค่อยชอบลูกค้าแบบนี้
อืมใช่
อ่าฮะ
ใช่หรือเปล่าไม่รู้
ลูก <laughs> อ่ะก็พี่ตองก็อธิบายเป็นตัวแทนของ
ครับ
เอ่อ Type DISC คือ Type S ไปแล้วว่า
ฮะ
ถ้าใครเคยเจอลูกค้า Type S
ครับ
นะคะลูกค้า Type S จะดูตอนแรกจะดูไม่ค่อยยากอะ
อืม
ดูแบบเหมือนก็พูดคุยได้อัธยาศัยดีดู
ฮะ
nice นะคะดูแบบโอ้โหแบบมีมิตรจิตมิตรใจ
ครับ ครับ
แต่พอคุยไปเยอะๆเยอะๆปุ๊บเอ๊ะทำไมแบบเหมือนกับแบบพยักหน้าเหมือนเอออ
ครับ
แต่ไม่ก้าวหน้าสักที
ดูไหนแต่ไม่ซื้อ
ดูไหนแต่ไม่ซื้อใช่เหมือนกับว่าอ่าต้องการข้อมูลไปซึ่งเอาข้อมูลไปจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่คือที่แน่ๆคือต้องการเวลา
ครับ ใช่
อ่าไม่ได้ตัดสินใจณตอนนั้น
ครับ
ซึ่งเซลล์ก็จะไม่ค่อยชอบเพราะว่าเซลล์ต้องการปิดการขายณนาวณตอนนั้นเลย
อืม ครับ
ใช่ไหมคะเพราะว่าการที่บอกว่าเดี๋ยวค่อยมาดูใหม่เดี๋ยวไปถามแฟนก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันคล้ายๆเป็นคำปฏิเสธไกลๆอ่าซึ่งเซลล์ก็จะค่อนข้างรู้ดีนะนี่ก็คือเป็นพฤติกรรมของ
ครับ ใช่ ครับ
Type S
ฮะ
ซึ่งเมื่อกี้พี่ตองก็ให้ทริคไปแล้วด้วยนิดนึงว่า
ครับ
ทำแบบไหนถึงจะทำให้
อืม
ลูกค้า Type S เนี่ย
ครับ
ตัดสินใจซื้อได้
เออก็ไม่ต้องไปเร่งรัดเขาให้ความสบายใจเขามีอะไรที่เขายังกังวลใจไหมอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมไหมหรือว่ามีอะไรให้แนะนำ
อ่า
ไม่แนะนำแบรนด์เราแนะนำแบรนด์อื่นก็ได้คือเราชอบอะไรที่แบบมันแบบแฟร์ๆอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเรา
อ่า อ่า
คือถ้าเราติดต่อไปคือเราก็ชอบ product คุณนั่นแหละนะครับแต่ว่า
อืมอืม
โอเคเราก็ไม่ชอบอะไรที่แบบมัน เอ่อ คาดคั้น
force ไม่ชอบแบบให้แบบถูก
อืมใช่
force ถูกแบบอ่าบังคับถูกอะไรอย่างนั้นนะคะเมื่อกี้พี่ตองบอกว่าไม่ใช่ของเราก็แนะนำของแบรนด์อื่นก็ได้
อะไรทรงนั้นน่ะนะ อะไรทรงนั้นครับ ครับผม
มันอาจจะดูขัดกับ <laughs> จิตวิญญาณของงานขาย
เข้าใจ
นะคะแต่ถ้าเกิดทำได้แบบนี้นะคะก็อาจจะได้พี่ตองเป็นลูกค้าระยะยาว
เออจริงแล้วเหมือนได้ที่ปรึกษามากกว่า
วันนี้ไปซื้อของแบรนด์อื่นวันหน้าอาจจะกลับมาซื้อของแบรนด์เราอ่า
อืมนี่ผมมีนะผมมีเซลล์ที่แบบผมสนิทสนิทหลายๆคนผมเป็นอย่างเนี้ยคือแบบเขาสามารถจะฉายภาพกว้างให้เราเห็นได้
อืม
ว่าแบบโอเคแบรนด์ผมเป็นแบบนี้พี่แบรนด์นู้นเป็นแบบนี้พี่แบบนั้นเป็นเป็นแบบนั้นนะพี่แบบ compare ให้ดูแบบโอ้โคตร love เลยอะคนนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมนะคะ
ชอบแบบนี้
อ่างั้นก็พี่ตองเป็นตัวอย่างหนึ่งสำหรับลูกค้าไทยเอส
ครับ
นะโอเคอ้าวติ๊บล่ะ
ครับ
ก็ไทยเอสเหมือนกัน
อืมเหมือนกันไหมฮะ
ก็จะลักษณะคล้ายๆคล้ายๆกับพี่ตองก็คือจะไม่ค่อยไม่ค่อยชอบ ตัดสินใจ
ครับ
ณตอนนั้นนะคะโดยเฉพาะถ้าเกิดแบบอ่ามีเซลล์มาอยู่ข้างหน้าแล้วก็ให้ข้อมูลแล้วก็มีคำพูดที่แบบ มันไม่เรียกว่ามันเป็นการ force
ครับ
เราให้เราเร่งรีบตัดสินใจแล้วก็จะแบบรีบเบี่ยง
อืม
หาหาทางออกโดยการอ้างนู่นอ้างนี่ไปแล้วเราก็
ครับ ครับ
หายลับไปนี่คือนี่คือจริงๆนะนะคะก็คือเป็นเป็นลูกค้าที่นิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ฮะ ครับ อืม
นะคะคราวนี้ค่ะลองมาดูสไตล์อื่นบ้าง
ครับ
ว่าแล้วลูกค้า type อื่นๆล่ะเป็นยังไงนะคะลูกค้า type D
ฮะ
อ่า type D ก็คือตรงข้ามกับพวกเราเลย
ครับ
ลูกค้า type D เป็นยังไงลูกค้า type นี้มีวัตถุประสงค์มาชัดเจนอยู่แล้วนะคะเดินเข้ามาเขารู้เลยว่าเขาต้องการอะไร
ฮะ
สิ่งที่เขาอยากจะได้ปุ๊บ มันต้องเป็นผลประโยชน์
อืม
ที่ยิ่งยวดสำหรับเขาคุ้มค่ากับสิ่งที่เขาจ่ายเงินไป
ครับ
นะคะเขาต้องการรู้ว่า Product นั้นเนี่ยมันทำให้เขาดีขึ้นยังไง
อืม
มันมี benefit ให้เขายังไงไม่ต้องมาอารัมภบทหรือว่าให้ข้อมูล detail เยอะแยะมากมาย
ครับ
เขารู้มาแล้ว
อืม
ขอแค่ key point หลักๆหนึ่ง สอง สาม
ครับ
ใช้แล้วดีกว่าที่เขาเคยใช้อยู่ยังไงใช้แล้วมันจะทำให้ตัวเขาชีวิตเขาดีขึ้นยังไงใช้แล้วมันจะตอบ
ครับ
pain point ตอบวัตถุประสงค์ของเขายังไง
อืม
ถ้าได้แบบนี้แล้วโชะโชะโชะเขาตัดสินใจซื้อได้แน่นอน
อืม
ง่ายๆ
ครับผม
อ่าง่ายๆเลย สิ่งที่ต้องระวังคือ อย่าไปใช้เวลากับการ small talk การ chit chat หรือว่าการพูดเล่น
อืมครับ
อ่า ไม่ใช่แบบโอ้นี่ไงเขาสอนมาว่าเป็น เซลล์เนี่ยจะต้องแบบผูกสัมพันธ์กับลูกค้าชวนลูกค้าคุยต้อง small talk นู่นนี่นั่น มันไม่ได้ใช้ได้กับลูกค้าทุก type นะ
ครับ
ถ้าโดยเฉพาะถ้าเกิด type D เขาแบบไปด้วยความมุ่งมั่นวัตถุประสงค์และเวลาอันจำกัดเนี่ย
อืม
ไปชวนเขาออกนอกเรื่องแบบนั้นคือเขาก็จะไม่ค่อยชอบ
อ๋อ
อ่านะคะ
ฮะฮะ
นี่คือนี่คือลูกค้าที่เป็น type D
แล้วถามไทยลูกค้าก่อนได้ไหมก่อนค่อย
<laughs>
ขายเครื่องกรองน้ำก็แบบเดินดิ่งเข้ามาหาเราอ่ะพี่ไทยอะไรก่อนพี่บอกผมก่อน
พี่เป็นคนดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออแบบดูทรงแบบผมดูทรงพี่ใช่ทรงไทยดีไหมฮะถ้าถ้าไม่ถ้าพี่ไม่แน่ใจทำ
เรา
ดี เอส ซี ตรงนั้นก่อนแป๊บนึงให้ผมสักนิดนึงก่อนได้ไหมฮะ
<laughs> ถ้าทำได้ก็ดีอะเนาะ
อืม
นะคะ มันก็เลยต้องมีแบบมีหลักสูตรการสอนกันเต็มไปหมดเลยว่า เอ้ย เราดูดูโหงวเฮ้ง <laughs> ดูทรงลูกค้าแต่ละคนว่ามีลักษณะอะไรที่มาบอกว่าเป็น
อืม
type ไหนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราแบบสรุปรวมให้เห็นภาพแบบง่ายๆอีกทีหนึ่งว่าลูกค้าเดินมาเราสามารถจะพอจะเดาได้ว่าเขาเป็นแบบไหนนะคะ
ครับ
อีกนิดนึงสำหรับลูกค้า type D ที่ควรจะต้องระวังคือเวลาเขาถามคำถาม
ฮะ
ที่เกี่ยวข้องกับ Product สิ่งที่เขาสงสัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ต้องตอบให้ได้
อืม
อย่าลังเล อย่าแบบ เออ คิดว่า เออ เดี๋ยวไปถามหัวหน้าก่อน
อืม
อันเนี้ยไม่ได้เลย เพราะเขาเนี่ยต้องการจะเห็นความสามารถของคนขายไม่น้อยไปกว่าความสามารถของ Product ที่เขาจะซื้อเลยทีเดียว
อืมครับผม
อืม นะคะ นี่คือลูกค้า type D
อืมครับ
ต่อไป
ฮะ
ลูกค้า type I
อืมครับ
ลูกค้า type I โอ้เชื่อว่าเซลล์หลายคนนะ พนักงานขายหลายคนชอบลูกค้า type นี้แหละ เพราะคุยสนุก
อืมตกลงใครเป็นเซลล์ใครเป็นลูกค้ากันแน่เนี่ย
<laughs> ใช่ ลูกค้า type เนี่ยจะชวนเซลล์คุย
อ๋อโอเค
ใช่ ถ้าลูกค้า type นี้มานะคะ เซลล์อาจจะแบบคุยไปคุยมา อ้าว ฉันเผลอเล่าเรื่องที่บ้านฉันให้ลูกค้าฟังซะงั้นนะคะ
อืม
เพราะลูกค้าก็มักจะแบบมาถึงก็ชวนคุยถามว่า อ้าวน้อง เป็นเซลล์มานานหรือยัง
อ๋อฮะ
อ่าขายของที่นี่มานานหรือยัง เอ้ย พี่รู้จักคนนั้น พี่รู้จักคนนี้ อ่ะน้องรู้จักไหมนะ อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่า นี่เขาก็คือจะชวนคุย เพราะเขาชอบคุย
อ๋อ เผยทีนั่งล้อมวงดูสินค้าร่วมกันไปแล้ว
อ่า <laughs> แล้วเวลาเขาซื้ออะค่ะ เขาก็ไม่ได้ต้องการข้อมูลเยอะแยะมากมายนะ
ครับ
สิ่งที่เขาอยากได้ คือมันทำให้เขาไม่เอาได้ยังไง
อืมเหรอฮะ
ไม่เอาเทรนด์ได้ยังไง
ครับผมถือว่าซื้ออยากดักได้มิตรภาพอยากได้หาเพื่อนคุยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อยากเหมือนกับว่าไม่ตก ไม่ตกยุค ไม่ตกประเด็น
อืมเข้าสังคมได้
อะไรอย่างนี้เออ ก็คือเวลาจะขายลูกค้าไทยนี้อะค่ะ ไม่ต้องไป refer study การวิเคราะห์การวิจัยใดๆมากมาย เขาไม่ได้สนใจ แต่ให้ refer ว่า ใครใช้ คนนั้นใช้คนนี้ใช้ดาราคนนั้นใช้
อืม
โอ้โห คนส่วนใหญ่กลุ่มเซเลบนั้นใช้ คือเขาต้องการเป็นส่วนร่วมของกลุ่มก้อนใดๆอย่าอินฟลู
อืม อ๋อนี่เหยื่อ influ เหรอฮะเนี่ย ครับผม
ใช่นะคะ เพราะว่า type ของเขาเนี่ยต้องการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มของสังคม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเขารู้ว่าคนนั้นใช้นี้คนนี้ใช้นั้นอยู่
ครับ
เขาก็จะมีความสนใจและให้ความสนใจและตัดสินใจซื้อได้ง่ายเป็นพิเศษ
ครับ
อ่า รวมถึงใช้แล้วมันทำให้เขาดูดีหรือพิเศษกว่าคนอื่นยังไง
อืม
อ่า สปอตไลท์ส่องยังไง
ฮะ อื
อ่าอันนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่เราควรจะปรับ
ม อ๋อ
เวลาขายกับลูกค้าไทป์ไอ
ครับผมก็สิ่งที่ควรจะแถมของแถมที่ลูกค้าไทยไอ
จัดไป
ก็ควรจะแถมไฟ follow ครับคุณซื้อเครื่องกรองน้ำแถมไฟ
<laughs>
follow ซื้อปั๊มน้ำแถมไฟ follow เอาไว้ส่องตัวเองจะได้แบบ
อ่า
มีสปอตไลท์
แล้วก็เวลาคุยกับลูกค้าไทยนี้ค่ะ energy ในการคุย
ครับ
ต้องไปตามเขาด้วยนะ
อืมนะฮะ
พลังเขามาเยอะเราจะไปแบบ ค่ะ ถามคำตอบคำนิ่งๆเงียบๆเขาไม่อยากคุยด้วยนะ
ฮะฮะฮะ อ่าเคยเจอเหมือนกันนะ ไม่ได้เห็นตัวแต่ได้ยินเสียง
<laughs>
น่าจะพอเดาออกน่าจะบนทรงนี้แหละไทยนี้แหละ
เออ อ่านะคะ นั่นคือลูกค้าไทย I เนาะ ต่อไป D ละ I ละ S เราคุยไปละ
ครับ
ลูกค้า Type C
ฮะ
Type C คือ Type ที่แบบค่อนข้างจะแบบโฟกัสกับ fact กับข้อมูล แล้วก็จะชอบคิด แล้วก็ตัดสินใจช้านะคะ Type C ถ้าเจอลูกค้า type นี้ค่ะ
ฮะ
จะคล้ายๆกับเวลาเจอพี่ตองกับพี่ติ๊บเลย
ยังไงฮะ
คืออย่าเพิ่งไปเร่งรัด
อ๋อฮะ
ให้เขาตัดสินใจ
ครับ
เขาต้องการใช้เวลาในการคิด ในการเปรียบเทียบข้อดีข้อเสีย
ครับ
นะคะ ลูกค้า Type C เนี่ยมักจะมาด้วยข้อมูล study ข้อมูลที่ทำ research มาค่อนข้างเยอะ
ฮะ
เขาอาจจะรู้เยอะกว่าคนขายด้วยซ้ำให้ระวังไว้
อ๋อฮะ
เขาจะหาข้อมูลนะคะ สมมุติเขาอยากจะได้ทีวีรุ่นนี้
ครับ
เขาจะเปรียบเทียบทีวีรุ่นนี้กับทีวีรุ่นใกล้เคียงลงไปถึงสเปค
อืม ครับ
รวมไปถึง โอ้โห การซ่อมบำรุงลงคือทุกอย่าง
ฮะ
นะคะ แล้วเขาจะมาด้วยคำถามที่อยู่ในใจเขานะคะ ถ้าเซลล์นะคะ ไม่เข้าใจ
ครับ
นะ แล้วก็ไปให้ข้อมูล
อืม
แต่เป็นข้อมูลที่อาจจะไม่ได้ตรง
ครับ
หรือว่าอาจจะเป็นข้อมูลที่มันผิดทางที่เขาไป research มา
ฮะ
ก็อาจจะไม่ได้ถูกใจ
อ่า
กับ Type C
ครับ
นะคะ เวลาให้ข้อมูลกับลูกค้า Type C ให้ refer ถึงความน่าเชื่อถือ ของการวิจัย
ครับ
ของข้อมูล แหล่งที่มา
อืม
อ่า ความแบบ นอกจากความน่าเชื่อถือของข้อมูลแล้ว ความน่าเชื่อถือของวัตถุดิบประเทศที่ผลิต
ฮะ
อะไรบริษัท อะไรแบบนี้เป็นความน่าเชื่อถือความมั่นคง แบบนี้ก็จะช่วยทำให้เขาเนี่ยเกิดความมั่นใจในการตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้น
อืม
อืมนะคะ
ตอนนี้พี่เป็นลูกค้าหนูแต่ข้อมูลขนาดพี่หนูหนูว่าพี่มาขายแทนหนูดีกว่าอย่างนี้
ใช่ <laughs> แล้วถ้าเกิดได้ข้อมูลที่มันเป็นเอกสาร
ครับ
อ่า แม้ว่าถึงจะเป็นแบบเอกสารที่ปริ้นเอามาก็ได้ หรือในยุคนี้จะเป็นเอกสารที่สามารถส่ง
อืม
ให้ลูกค้า
ครับ
ให้เขาสามารถเข้าไปอ่านเอง ไปอะไรเองได้ด้วย ก็จะดีมาก
อ๋อชอบอยากดูข้อมูลเชิงลึก
อยากรู้ข้อมูลเชิงลึกเขาอาจจะคุยกับเรา
ฮะ
แล้วก็เอาข้อมูลไป
ครับ
แล้วกลับมาซื้อใหม่ทีหลัง
อืม
ก็เป็นไปได้
ฮะ ครับผม
หรือเอาข้อมูลไปไปตัดสินใจแล้วอาจจะไปซื้อจากแหล่งอื่น
อ่าก็เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้ เพราะวัตถุประสงค์ของเขาต้องการซื้อ Product นั้น
ฮะ
ไม่ได้หมายความว่าต้องการซื้อกับเซลล์คนไหน
จริงเหรอนี่
อืม
สำหรับไทยเอสนี่เวลาผมไปคุยกับเซลล์นี่ผมถามชื่อเซลล์ด้วยนะเพราะผมคิดว่าถ้าผมกลับมาซื้อเออใช่ถ้าผมจะซื้อผมก็จะกลับมาซื้อกับเขาแต่ไทยซีนี่ไม่
อืม เกรงใจเขา เออ ไทป์ซีนี่ไม่
จะซื้อที่ไหนก็ได้
ใช่ เพราะวัตถุประสงค์เขาคือต้องการได้
โอเค
Product
อ๋อโอเคฮะ
อืม
ครับผม
เห็นไหมคะ พอจะเห็นภาพความแตกต่างของลูกค้าสี่แบบ
ฮะ
นะคะ ที่ผ่านมาตลอดทั้งปีนี้ส่วนใหญ่เจอลูกค้าแบบไหนกันบ้าง
ครับ
ลองวิเคราะห์กันเล่นๆนะ ว่าที่ปิดได้กันเนี่ย
ฮะ
ปิดได้จากลูกค้าไทป์ไหนกันจะเป็นส่วนใหญ่
ก็ปิดได้ลูกค้าไทยเอสก็ปิดได้ครับ
ทุกไทป์ปิดได้แต่บางครั้งเนี่ย มันจะแบบเหมือนกับว่าตรงจริตกับเซลล์คนนั้น ใช่ไหมคะ
แต่ ดิวมาตั้งแต่สองปีก่อนนะ มาปิดได้ปีนี้แหละ
<laughs> ไว้
ก็ขอบคุณที่ยังปิดได้นะฮะลูกค้าไทยเอสทุกคนนะฮะ
ทำไมถึงบอกว่ามันตรงจริตแล้วแบบมักจะแบบปิดได้ง่ายกว่าไทป์อื่นๆ
ครับ
เพราะว่าถ้าเราไปเจอไทป์เดียวกันเนี่ย มันจะพูดจากันถูกคอ
อืม
มันจะดูไม่ต้องใช้ความพยายามและใช้พลังงานมาก
อ๋อเหรอฮะ
นะคะ แล้วเราลองดูว่าลูกค้าที่เราสนิทอะ
ครับ
จิ๊บเชื่อว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะ
ฮะ
ไทป์เดียวกันกับเรา
เอาอย่างนี้ลูกค้าไทยซีเจอพนักงานขายไทยซีไม่ตั้งโต๊ะทำงานวิจัยด้วยกันเลยนะฮะ
อ่า ก็อาจจะสนุกกันไปเลย <laughs> แล้วก็อาจจะได้ลูกค้าที่เป็นแบบระยะยาว
ครับผม นะฮะ มัน อ๋อ
อ่ามั่นใจเชื่อถือ
เจอ
เซลล์เชื่อถือบริษัทก็ได้นะคะ
เจอกันครั้งแรกก็มานั่งถกเรื่องสมมติฐาน
<laughs> แล้วในทางตรงกันข้ามกัน ลองดูว่าลูกค้าที่เราแบบ ยากจังเลย
ฮะ
คือเข้าไปกี่ครั้งก็เหมือนกับว่า connect กันไม่ค่อยได้
ฮะ
ก็มักจะเป็น type ตรงกันข้าม
อืมครับผม
type ตรงกันข้าม เหมือนกับเวลาเราไปเจอ บรรยากาศของคน type D คุยกันแล้วเรารู้สึก
อืม
อึดอัดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
คล้ายๆกันเลย feel ประมาณอย่างนั้นนะคะ
ครับ
คราวนี้แล้วพอเรารู้แบบนี้เราทำยังไงล่ะ
ก็ ก็ไม่ทำไงครับแก้ที่ตัวเอง
แก้ที่ตัวเองคือ
ในฐานะในฐานะลูกค้าก็แก้ที่ตัวเอง ก็เดินออกมาจากตรงนั้น
อ๋อไม่ในนี่คือในฐานะลูกค้าออกมาได้
ฮะ
แต่ถ้าเกิดเราเป็นพนักงานขายไง
ครับ
ถ้าเกิดเราเป็นพนักงานขายทำยังไง แน่นอนว่าอันดับแรกเลยเนี่ย เรามี list ลูกค้าในมืออยู่แล้ว เรารู้จักลูกค้าอยู่แล้ว เราลองวิเคราะห์ดู ว่าลูกค้าแต่ละคนเนี่ยเป็น type ไหน
ครับ
เอาสัก top สิบ top ห้า ที่เป็น key หลักๆของเราก็ได้
อืม
นะคะ เขาเป็น type ไหนเนาะ แล้วเราเป็น type ไหน
ครับ
นะคะที่ผ่านมาเราเข้าหาเขาแบบไหน อ่าจากที่พวกเราคุยกันมาตอนต้น เราเข้าหาตรง type เขาหรือเปล่า
ครับ
อ่าถ้าไม่ตรง ลองปรับดู
อืม
นะคะทิพเชื่อว่าการเข้าหาจะง่ายขึ้น
ครับผม
นะคะ ถ้าเคยปิดการขาย ไม่ตรง type เขา ลองปิดการขายใหม่
ครับ
อ่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ type D อ่าเวลาเปิดการขายไม่ต้องอารัมภบทไม่ต้องชักแม่น้ำทั้งห้าเข้าประเด็นเลย บอกผลประโยชน์ที่เขาควรจะได้รับ ตอบคำถามให้ตรงให้โชะ
ฮะ
นะคะ แล้วปิดการขายก็ปิดด้วยผลประโยชน์ แล้วก็status หรือ ความเหนือใครที่เขาจะได้รับจากการใช้ Product
ฮะ
แล้วก็ปิดด้วยดีลที่บอกว่าพิเศษ อะไรก็ตามที่เป็นพิเศษ special สำหรับเขา
อืม ครับ ครับผม
เขาจะชอบมาก
อืมคิดอยู่ว่าถ้าขายกาวสองหน้านี่มันจะให้อะไรพิเศษกับชีวิตเขาบ้าง โอเคฮะก็พยายามดูนะฮะว่าเขาต้องการแบบนี้
<laughs> ขายกาวสองหน้าเขาไปเดินหยิบเองเลยค่ะ เราไม่ต้องคุยกับพนักงานขาย
เออโอเคโอเคฮะ
<laughs> อ่า Type I ค่ะ เปิดการขายด้วยคุยด้วยการสร้างบรรยากาศในการพูดคุย สร้างความสนิทสนมสร้างความสัมพันธ์
ครับ
ปิดการขายด้วยการทำให้เขารู้สึกพิเศษอีกเช่นเดียวกัน แต่ความพิเศษของเขาคือการที่เขา
อืม
in group คือการที่เขาไม่ตกยุคไม่ตกเทรนด์ไม่ตกกลุ่มไม่ตก
อืม
อะไรก็ตามที่มันกำลังนิยมอยู่ในตอนนั้นนะคะ ยิ่งถ้าเกิดคนที่เขาชื่นชอบใช้
ครับ
นะคะ สามารถลิงก์ตรงนี้แล้วปิดการขายได้ดีลพิเศษ ของแถมพิเศษอะไรที่ทำให้เขารู้ว่าเขาเป็นคนพิเศษ
อืม
จัดให้เขาไป
ครับ
นะคะ Type S เปิดการขาย ด้วยการสร้างความสัมพันธ์แบบ ละมุนละม่อมค่อยเป็นค่อยไป
ฮะ
นะคะ ให้ข้อมูลให้เวลาเขาคิดสังเกตดูอยู่ห่างๆนะคะ ถ้าเกิดเขามีคำถามค่อยเข้าไป approach ปิดการขายโดยอย่าไปเร่งรัดเอาคำตอบ
ครับ
นะคะ แต่ให้ใช้ skill ถามว่าเขายังติดประเด็นตรงไหนยังไงที่ยังไม่ตอบโจทย์และพร้อมที่จะให้เขากลับมาเจอได้อีกครั้งเหมือนกับที่พี่ตองบอกว่าอ่ะไปคิดแล้วก็แน่นอนว่าจะกลับมาเจอเซลล์คนเดิม
อืม ครับ
อ่าฮะสุดท้าย Type C นะคะ เปิดการขายให้ตรงประเด็นไม่ต้องชักแม่น้ำทั้งห้าไม่ต้องอารัมภบท ข้อมูลแน่นปึกนะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับความเชื่อถือต้องจัดเต็ม ให้เวลาในการคิดให้เวลาตัดสินใจ
ครับ
นะคะติดตามผลได้นะคะ แต่ก็ให้ระยะห่างกับเขานิดนึง แล้วก็ทำใจไว้ว่าเขาอาจจะไม่ได้กลับมาซื้อกับเรา
อืมฮะ
แต่ท้ายสุดมันเป็น Product ของบริษัทเราแน่ๆ
ครับ
ช่องทางใดช่องทางหนึ่ง
อืม
นะคะ นี่คือ สี่ แบบ สี่ สไตล์
ฮะ
นะคะ แล้วเมื่อกี้เราเกริ่นกันว่า อ้าว แล้วพนักงานขายเนี่ยคุยกับลูกค้าแป๊บๆอะยิ่งพนักงานขายหน้าร้านลูกค้าเดินผ่านมาอย่างเงี้ย จะไปเตรียมตัวยังไงว่าเป็นลูกค้าไทป์ไหน
อืม
จะได้คุยได้ถูกไทป์
ครับ
เขามี character อะไรที่เราพอจะมองได้แบบเร็วๆอ่า
อืม ครับ ก็คาดหวังหวังไว้กับเอ่อ smart watch เอ่อ smart glass ของ
โอ้โห
เอ่อเผื่อว่าจะมีแบบสแกนได้แบบใส่ปุ๊บแล้วเห็นแบบเอ้ยแบบตู้ตู้ตู้คนนี้
อ่า
type D คนนี้ type I เอ็ม บี ที ไอ type นี้อะไรทรงนั้น
เออกว่าวันนั้นจะมาถึงเรามาวิเคราะห์กันเองก่อนละกันนะคะ
ครับผม
เกรงว่าวันที่ Smart Watch มาถึงสายตาก็อาจจะไม่ดีมอง Smart Watch ไม่เห็นแล้ว
ไม่น่าละปีหน้าก็มา เทคโนโลยีมันเร็วปีหน้าก็มาอ่ะ
ลูกค้า type D มักจะเดินด้วยความมั่นใจรวดเร็ว
อ๋อฮะ
นะคะ ตรงดิ่งมาสิ่งที่ต้องการ
ครับ
นะคะ จะไม่แบบเดินดูนั่นทีนี่ทีนะคะ เขาจะตรงดิ่งมาสิ่งที่เขาต้องการ
อืม
และเขาก็จะถามแบบตรงประเด็นด้วยน้ำเสียงที่ชัดเจน มั่นใจนะคะ เวลาเขาคุยกับเซลล์สายตาเขาจะจ้องเรา
ครับ
นะคะ สายตาเขาจะจ้องเราเขาจะไม่หลบตาใดๆทั้งสิ้น
อืม
นะคะ อาจจะมีการชี้มือชี้ไม้ที่แบบเป็น status ที่ดูเหนือกว่าเราสักเล็กน้อย
อ๋อโอเค
นะในบทบาทของเป็นลูกค้าเขาอาจจะเป็นแบบนั้น
ครับ
นะคะ นี่คือไทยดี
อืมเคยเจอไหมฮะคนที่ฟังเราอยู่นะฮะถ้าเจอก็นั่นแหละฮะ
นะ น้ำเสียงอาจจะห้วนๆหน่อยนะคะอ่า
อ่า ผมเคยเจออยู่เยอะเหมือนกัน
อ่าฮะ
เป็นอะไรชอบขิงพนักงานไม่เข้าใจเหมือนกัน
<laughs> ถัดมาลูกค้า type I ค่ะ ลูกค้า type I จะมาด้วยโอ้โหเห็นมาแต่ไกลก็คือเขาจะโดดเด่นเรื่องของเอ่อทั้งในเรื่องของ Body language
ฮะ
เวลาพูดคุยมือไม้จะออก สีหน้าท่าทางจะออก อ่า
อืม
รู้เลยว่าอารมณ์ดีอารมณ์เสียนะคะ เพราะว่าเขาจะ express ออกมาทางสีหน้า
ครับ
แล้วก็จะมีชีวิตชีวา
อืม
น้ำเสียงจะแบบไม่ monotone แน่นอน จะแบบมีขึ้นมีลง เพราะว่าเขาจะแบบมี skill ในการพูดคุย
อืม
นะคะ แล้วเขาก็จะชวนอย่างที่บอกเขาจะชวนเราคุย
อ่าฮะ
นู่นนี่นั่นค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็จะ
ครับ
พอคุยแล้วจะดึงกลับเข้าเรื่องค่อนข้างยากนิดนึง
คือถ้าเกิดเขาเดินมาจะซื้อรถ เข้าโชว์รูม ก่อนถึงโชว์รูมอ้อมแผนกสีแผนกซ่อมซ่อมบำรุงเดินไปดูช่าง
อา อาจจะเป็นไปได้ <chuckles>
ก็เพื่อที่จะแบบเอ่อ connect คนไปเรื่อยๆอ๋อโอเคโอเค
Connect อา โอเค นั่น Type I นะคะ ก็ยกตัวอย่างเสียแหม <laughs>
ก็เคยเห็นแบบว่าเขาก็ดูก็อย่างไทยดีคือตั้งเป้าก็เข้ามาซื้อเลยใช่ไหมครับแต่ว่าไทยไอก็อาจจะแบบ
อืม แวะ
ชมนกชมไม้นู่นนี่นั่นไปอะไรอย่างเงี้ย
อา ใช่ อะฮะ
สุดท้ายก็ลืมว่าจะไปซื้ออะไร
<chuckles> เป็นไปได้ หมดเวลา สุดท้ายก็หมดเวลา อะไรอย่างเงี้ยอะฮะ
เอาหมดเวลาห้างปิด
ต่อไป Type S นะคะ
ครับ
Type S เนี่ยก็คือ เหมือน คือเขาจะฟังทุกอย่างที่พนักงานพูดอะ แล้วเขาก็จะพยักหน้า
ฮะ
เหมือนกับเป็นผู้ฟังที่ดี เหมือนกับคล้อยตามแล้วเลย
ครับ
แต่พอจะปิดการขายปุ๊บ เออ ยังไม่ได้นะคะ
ฮะ
น้ำเสียงของ Type นี้ก็จะแบบ อ่า ดูเป็นมิตร นุ่มๆนะคะ
ครับ
ก็จะแบบ ก็จะชวนเราคุยบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้มาก
อืม
แต่ว่าเวลา
ฮะ
เอ่อ พนักงานขายคุยหรือถามอะไรไป เขาก็จะ response ทุกอย่าง
อ่า
นะคะ ก็จะดูแบบ อ่า นิ่งๆ stable stable <chuckles>
อ๋อหาจังหวะชิ่ง
เออ แล้วก็หาจังหวะ
หาจังหวะแบบเลี่ยงไปตัดสินใจ
เลี่ยง <chuckles> เออ เลี่ยงไปตัดสินใจ
เลี่ยงไปตัดสินใจ
นะคะ แต่เช่นเดียวกัน จำที่พี่ตองบอกไว้ว่า เลี่ยงกลับไปตัดสินใจ แต่เขาจะกลับมาถามหาเรา
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นก็สร้างความประทับใจให้เขาไว้
อ่าโอเค
สุดท้าย Type C ค่ะ
ครับ
ก็จะดูค่อนข้างนิ่ง ขรึมนิดนึงนะคะ
ฮะ
ก็จะตรงกันข้ามกับ I เมื่อกี้เลย เมื่อกี้ I เดินมาแบบ โอ้โห มีชีวิตชีวามีการแบบแสดงออกมือไม้สีหน้า
ครับ
ส่วน C นี่คือนิ่งมาเลย เดินนิ่งๆมา
อืม
มาถึงปุ๊บ
ครับ
ถามหาข้อมูล หรือมีคำถามที่เตรียมมาแล้ว
ฮะ อืม
อ่า แล้วด้วยลักษณะคำถามเขาก็จะถามลึกกว่าไทอื่นๆอ่า
อืม ฮะ
ถามถึง study ถามถึงการวิจัย ถามถึงที่มาที่ไปต่างๆ นานา นะคะ ก็จะเป็น character ที่ชัดเจนสำหรับ Type C
ครับ
นะคะ D I S C
อืม
ตอนนี้พอจะมองลูกค้าเราออก
ครับ
กันหรือยังคะ อ่า ใครที่ฟังเรากันมา สองสาม อี พี ที่ผ่านมา
ฮะ
นะคะ วิเคราะห์ตัวเองได้แล้วว่าเป็นไทป์ไหน
อืมครับ
พฤติกรรมเป็นยังไง
ครับ
นะคะ ในฐานะของลูกน้องเป็นยังไงในการทำงานกับหัวหน้า มองหัวหน้าออกแล้ว ว่าเป็นไทป์ไหน
ฮะ
ควรจะดีลด้วยยังไง นะคะ วันนี้ คนที่เป็นพนักงานขายมองลูกค้าออกแหละว่าเป็นไทป์ไหน
อืม ฮะ
รู้ตัวเองว่าเป็นไทป์ไหน
ครับ
และควรจะปรับควรจะเข้าหาลูกค้าแต่ละไทป์ยังไง
อืม
นะคะ ก็ขอให้เครื่องมือนี้เป็นหนึ่งตัวช่วย
ฮะ ที่จะทำให้ท่านปิดยอดแล้วก็ได้ไปเที่ยวในปีหน้าต่อไปปีต่อไปเรื่อยๆครับผม
ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นพนักงานขายหรือว่าพนักงานออฟฟิศหรือว่า
ฮะ
อาชีพใดๆนะคะที่เราเชื่อมั่นว่า
ครับ
ความสัมพันธ์ที่ดีการรู้เขารู้เราและรู้ตัวเองก็จะเป็นพื้นฐานเป็นคีย์สำคัญที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในการทำงานได้
ฮะ ครับ
นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ Happy New Year นะคะ
ใครได้ไปเที่ยวไหนจากการปิดยอดชวนเราไปด้วยนะฮะสวัสดีมากมายฮะทุกคนฮะและทุกคนสามารถกลับมาพบกับพวกเราดาวคนละดวง Podcast เรื่องราวความสัมพันธ์ที่เธอหมุนรอบฉัน
และฉันหมุนรอบเธอ